แน่นอนนะครับวันนี้ผมจะมาบวกแปด ไอ ดี ตัวเองหลายตัวมากๆ และก็จะมาขึ้นบวกเก้าด้วยนะครับผมเป็นวันที่คือผมไม่คิดว่าจะมีในชีวิตการเล่นเกม FIFA Online สี่นะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับผมว่าการที่เรามีบวกแปดมันก็สุดแล้วปะวะจะบวกเก้าบวกสิบไปเพื่ออะไรถูกไหมบางทีผมก็งงเหมือนกันเลย
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่น OPHTUS นะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม
ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้มีบวกเก้านะครับแต่ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะฮะเพราะว่าผมไม่มีความคิดที่จะบวกเก้านะครับแต่ว่าสปอนเซอร์ของผมมีตัวที่จะให้ผมบวกเก้านะครับผมนั่นก็คือเพจเจนันเกมมิ่งนะฮะใครที่สนใจซื้อ ไอ ดี เกม FIFA Online สี่รับดึงนักเตะขายไม่ออก ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี พร้อมเล่นอะไรต่างๆเยอะมากมายครับติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างนะครับคุณมี ไอ ดี เล่นผมมีสปอนเซอร์อยู่ต่อไปนะฮะ <laughs> คือเอาง่ายคือวันนี้กูมาขายของแหละมาขายของด้วยแล้วก็ได้ความสะใจด้วยนะตีบวกเก้าแตกแม่งเลยที่สปอนเซอร์สปอนเซอร์แล้วไงอ่ะเฮ้ยหรือว่านี่เป็นหลักการทำธุรกิจของเจนันเกมมิ่งวะแบบว่าบวกแปดอาจจะเป็นตัว bug ไงขายไม่ออกอะไรเงี้ยจับตีบวกเก้าแม่งเลยถ้าติดเดี๋ยวขายต่ำนอกไอ้พวกเสียเสียตัวละหลายแสนเลยเหรอเฮ้ยเจนันเกมมิ่งแบบว่ารวยมาจากทางนี้เหรอใช้ดวงเหรอโอ้ อยู่รอดมาได้ไงเนี่ยของแท้ของดีต้องเจนันเกมมิ่งนี่ไงโอเคมาเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมมีบวกเจ็ดหลายตัวมีแฮร์รี่แม็กไกวอิสเมล่าซาแล้วก็ลากาเซตนะครับลากาเซตนี่เมื่อก่อนผมชอบโคตรนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับซิโซโก้นะฮะซิโซโก้ สิบเก้า ดี เอส ทั้งหมดนี่คือผมบวกติดเองหมดเลยนะครับคือไม่ได้ซื้อมาเลยนะครับคือผมจะตีทิ้งทั้งหมดเลยนะครับแล้วแม่งติดทั้งหมดเลยครับผมแบบงงเลยครับผมนี่โอ้โหเออแดกเลยนะฮะจริงๆตัวที่ผมอยากให้ติดเยอะสุดก็เป็นซิโซโก้นะจริงๆก็อยากให้ติดทุกตัวแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้คาดหวังใช้ stat เก้าสิบเก้านะครับห้าตัวขึ้นบวกแปดอิสเมลาซา โอ ที ดับเบิลยู หกดาวเพื่ออะไร ตัวนี้นะครับถ้าติดหมื่นล้านนะครับ ก็เดี๋ยวรอปล่อยไหลไปสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าหลังๆมานี่เข้ามาแล้วตีเลยไม่ค่อยติดครับเราก็ต้องปล่อยไปตามหัวใจ ลืมหน้าใครสักคนหนึ่ง <laughs> กูไม่ได้หรอกไป คาสิทลองดู จังหวะนี้ ตัวแรก โอเค อิสเมลาซาไปละจรวดทางเรียบนี่ แม็กไกวก่อนเลย ผมว่าไม่น่าติดอะแม็กไกวอะมันยากใช้ stat เก้าสิบเก้านะฮะร้อยหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้นะครับขึ้นบวกแปดแฮร์รี่แม็กไกวกองหลังนักมวยปั้มดาวรุ่งคนใหม่ ประจำวงการฟุตบอลนะฮะจับ suplex ไปหนึ่งรอบติดนี้งงเลยนะจานมันไม่ติดอยู่แล้วแหละ rate แม่งเหี้ยมากเนี่ยเปาลินโยแลบลิ้นใส่แม็กไกวนะแม็กไกวทำหน้าเอ๋อด้วยอาเยสบอกจุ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 เซดอฟมองไปทางอื่นเมินนะฮะอีบาบอกเย้ โควาสิตบอกว่าเอ้ยผมจะไม่ยุ่งครับ ผมจะไม่ยุ่งครับ ผมจะไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็แตกเอ้ยไอ้เหี้ยมา แฮร์รี่แม็กไกว ผมจะไม่ยุ่งครับ ผมจะไม่ยุ่งครับผม เพราะว่าเขาคนนี้คือนักมวยปล้ำแห่งปีครับ หลอก จี เอ็ม อะไรหลอก จี เอ็ม อะไรหนู ของจริงไม่ต้องหลอก ถ้าไปจะติดมาติดแบบนี้ ไอ้น้อง โอ้น้องอย่าเออได้ไหม พี่เบื่อว่ะพี่เบื่อสูตรแบบว่าเด็กน้อยว่ะหลอกจีองหลอก จี เอ็ม อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายน้องดูของจริง ของไม่จริงเงียบๆไป ของไม่จริงอยู่เฉยๆใช้ลูกตามองดูพอมือไม่ต้องขยับไม่ต้องพิมพ์อะไรทั้งนั้นแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็พิมพ์ว่าจารไวไม่ไหวจริงๆรวยจังหูอะไรแค่นี้พอน้องแค่นี้จบของจริงเขาแบบนี้ของจริงคือแบบว่านักมวยปล้ำอ่ะใช่ไหมโอ้ผมจะไม่ยุ่งครับเนี่ยเห็นปะเป็นสูตรที่ผมแบบว่าคิดค้นอีกแล้วว่ะสูตรผมจะไม่ยุ่งครับ <laughs> โคตรร่อยว่ะกูอัดหรือยังเนี่ยถ้าไม่อัดนี่กูเครียดอ่ะ อุ้ยอัดแล้วว่ะเล็กไม่มงคล ไม่มงคลอะไรวะไอ้เหี้ยอุ้ยดูดิอุ้ยยืนคู่โอ้ยมีแม็กโทด้วยว่ะเฮ้ยฟูแมนยูเหรอลินการ์ดแม็กไกวแม็กโทว่ะเฮ้ยเด็กน้อยพิมพ์บอกก้าวกันใหญ่เลยว่ะเห็นพี่แดกหญ้าน้องฮะน่าสงสารว่ะเฮ้ยหรือว่าเราต้องวิเคราะห์หน้าตาวัตถุดิบก่อนวะ วิเคราะห์เอ้ยดูดิเฮ้ยติดรัวเลยโอ้เมื่อกี้ถ้าตีบวกไปอีกตัวผมว่าติดอีกตัวใช่ปะ ไอตัวเนี้ยมันมีขายเยอะมากไงแล้วมันถูกไอตัวละยี่สิบล้านผมเหมามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเครื่องสังเวยคือไม่มีชัยชนะใดที่ได้มาโดยการที่เราไม่เสียสละนะครับผมถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราก็ต้องเสียสละในการที่เราต้องทุ่มเท ขยันหมั่นเพียรหรือว่าไอ้เหี้ยอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมไม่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 นี่ไงนี่ไงไม่มีชัยชนะใดที่ได้มาโดยปราศจากการเสียสละนะครับผมเราจะเสียสละไอ้พวกไก่ๆพวกนี้ <laughs> แล้วเราก็จะไปเอาบวกแปดไงเฮ้ยฉลาดว่ะไอ้เหี้ย ไอคิวสองร้อยเหี้ยเลยต้องนวดก่อนตีจาน เมื่อกี้ก็ตีไม่เห็นได้นวดอะไรเลยอ่ะ อุ้ยดูดิไม่ติดรัวเลย เฮ้ยเลทมาว่ะโอเคอีกตัวนะครับผมว่าตัวนี้น่าจะแตกเพราะฉะนั้นผมตีราคาแซกก่อนแล้วกันโอ้โห stat ร้อยสามเลยเหรอร้อยสองห้าตัวครับท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไป โอ้ stat นี่เรียกได้ว่า หนักอยู่นะครับสำหรับขึ้นบวกแปดตัวนี้ ไป สุดผมจะไม่ยุ่งครับใช่ไหม <laughs> นี่ไงแล้วก็ได้ตะโกนปลุกใจนะครับผมเด็กแขก็เออติดเว้ยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ปาสตอเล่เขาประมาณว่าเฮ้ยอย่างวะพูดใดกันนะฮะโดยเฉพาะคาร์ลอสเวล่าบอกว่าผมจะไม่ยุ่งครับ นะฮะสุดผมจะไม่ยุ่งครับ ผมจะไม่ยุ่งโอเคโอเคโอเค <laughs> พักแป๊บ จานผมมีเชอร์ลิงแฮมบวกเก้าเอาไปขึ้นบวกสิบ เพื่อมีบวกเก้าเก็บไว้ดิ ไม่ได้ใช้ก็เอาไว้โชว์ไงไม่งั้นก็ไปขายที่เพจเจนันเกมมิ่งเลยล่ะขายให้เจนันแล้วเจนันก็เอาไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทางเลือกที่โอเคเพราะว่าเจนันเกมมิ่งเขาสนับสนุนมา เอ้ย บวกเจ็ดตีอีกแล้วว่ะผมตีบวกเจ็ดตีโคตรบ่อยอ่ะท่านผู้ชมแบบบ่อยจริงอ่ะไอตัวที่มาบวกแปดวันนี้ผมตีติดเองหมดอ่ะ เฮ้ยดูดิตีแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยบวกเจ็ดติดโคตรง่าย มาคอสโลโฮครับ ไป บวกแปดครับมูเรียวผมจะไม่ยุ่งครับ มันแหลกว่ะ ถ้าแหลกแบบนี้แตก ผมบอกแล้ว มาปะวะ สองใบนะครับ โทบี้แอนเดอร์เวลครับตกใจในความเทพของมูเรียวแล้วก็คาวาฮาวก็แบบว่าแลควายใส่นะครับผมแล้วก็วาคิก <laughs> หรือเปล่าวะ ชื่ออะไรวะวาคิกบอกว่าอ๋อเก่งจริงๆนะฮะแล้วก็เบนเดวิดก็บืนปากใส่ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็เดโฟก็แลควายมาอีกรอบแล้วก็บอกว่า ผมจะไม่ยุ่งครับ นะครับผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งนะครับ ไม่ยุ่งนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง ไม่มาเลย ตัวสุดท้ายจะมาไหมเนี่ยกลัวไม่มาวะตัวนี้คืออยากได้จริงไงคือต้องแบบว่าเน้นเน้นนะต้องเน้นมากๆถ้าติดเนี่ยก็ประมาณหกหมื่นล้านนะครับผมต้องเสียสละกาโก้แล้วนะครับผม ต้องเสียสละกาโก้แล้วครับ มานี่ครับผมดูหน้าตาแต่ละคนนะครับผม ซิโซโก้แบบว่าทำหน้าเหวอไงบาเรร่าก็แบบว่าเหมือนพี่เขาไม่ยุ่งเหมือนกันนะคาวานี่ก็แน่นอนเลยครับผมไม่ยุ่งครับริเบรี่ก็กระชากคอเสื้อตัวเองหาเรื่องตัวเองอ่ะแล้วก็กาโก้อ่ะตอนแรกว่าจะเก็บไว้เล่นไงแต่แบบว่าตัวนี้อาจจะเป็นวัตถุดิบที่กลมกล่อมอ่ะแล้วก็เมซุตโอซิลอ่ะที่ไม่ได้ลงสักทีมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับผมโอซิลบอกว่า ถ้าผมได้ลงสนามผมจะไม่ยุ่งอะไรอีกต่อไปเลยครับ ขอร้องเถอะครับ มาหน่อยโอ้โห นึกว่าจะมา <sighs> ไม่มาว่ะ โอ้อยากได้จริงไอ้เหี้ย ตัวเนี้ยอยากได้มากครับ บวกแปดอะไม่ติดแต่ก็ถือว่าโอเคนะที่ติดมาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะติดสักตัวด้วยซ้ำอะไปไปดีครับไปขึ้นบวกเก้าของเจนันเกมมิ่งดีกว่าให้เจนันเกมมิ่งแม่งเจ๊งเป็นเพื่อนกูแล้วกันผมบอกเลยบวกเก้าไม่ติดอยู่แล้วแหละ และนี่คือ ไอ ดี ของเจนันเกมมิ่งนะตัวที่เจนันจะให้ผมตีนั่นก็คือแอนดรูโรเบอร์สันและก็อาริซงเบเกอร์สองตัวห้าหมื่นล้านคือแบบว่าเจนันอยากรวยทางลัดก็เลยจะให้ผมตีถ้าติดเนี่ยก็จะไปต่ำนอกได้ตัวละประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์แล้วก็ไม่แบ่งกูสักบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตีให้แม่งแตก สะใจว่ะ แล้วตีบวกเก้าว่ะไม่เคยตีเลยใช้วัตถุดิบเยอะเปล่าโอ้โหวัตถุดิบโคตรกากเขามาไม่ล่อไม่แรงนั้นนะครับเราไม่ได้แคร์อยู่แล้วว่ามันจะติดหรือเปล่าเฮ้ยอาริซงโอ้โหอาริซงแม่ง stat โคตรเยอะใช้วัตถุดิบโคตรเยอะเลยเนี่ยกูโดนด่าไปเนี่ยไอ้เหี้ยคือให้ผมตีเองไงจะมาเดือดร้อนไม่ได้ใช้ซาดิโอมาเน่ในการเป็นวัตถุดิบนะครับเพื่อนร่วมทีม นะเพื่อนกันต้องแบบว่าสนับสนุนกันให้ไปถึงบวกเก้านะด้วยค่า chemistry แอนดรูโรเบอร์สันโอ้ตัวเดียวก็เต็มแล้วเหรอกูซื้อมาทำไมเยอะวะเนี่ยถ้าติดเจ็ดหมื่นล้านนะครับผม บวกนอกด้วยแน่นอนถ้าบวกเก้า แอนดรูโรเบอร์สัน นะฮะ โอเค มาทำลายทีมกัน <laughs> ต้องติดสักตัวไม่ติดอ่ะเฮ้ยเอาอะไรมาติดวะไอ้หลบวกเก้านะเว้ยบวกเก้าพี่เปิดติงเลยพี่ไม่เคยขึ้นบวกเก้ามาก่อน นะครับผม ไป แหกไป เจนันเออ วู้สะใจว่ะต่อ <laughs> บวกเก้า มา อุ้ยนี่ไงซาดิโอมาเน่มาเป็นวัตถุดิบพอดีเป๊ะจัดไปซาดิโอมาเน่ล้วนๆเดี๋ยวใส่อีกตัวหนึ่งนี่ดีเจดอกบา เพื่อนร่วมชาติไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนร่วมชาติดูทีมชาติก็ไม่ใช่แล้วนะครับผม นะฮะไป นะครับผมอาริซงเบเกอร์ถ้าติดเท่าไหร่วะ ขอย้อนกลับไปดูนิดนึงนะ ย้อนกลับไปดูนิดนึงถ้าติดเนี่ย แสนล้านเลยเหรอ โอ้ย จัดไปดิ จัดไปดิ จัดไปดิครับ จังหวะนี้ครับผมอาริซงเบเกอร์ยิ้มแย้มแจ่มใส นกบาก็แบบว่าส่องดูซาดิโอมาเน่นะครับผมประมาณว่าแบบเฮ้ยพี่ไปไหนมานี่พี่ โจไม่ได้ก็หันมาบอกว่าเฮ้ยน้องพี่ก็มาเป็นวัตถุดิบเนี่ยน้องน้องก็มาเหมือนพี่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าทักทายกันภาษาคนใต้ไงเออแหล่งใต้กันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินอ่ะแล้วจากนั้นชิดขวาปุ๊บกดไปหนึ่งทีอ่ะขึ้นบวกเก้าให้เจนันเกมมิ่งมันปวดเลย ไอ้เหี้ย What กูถามจริง เจนันเกมมิ่งรวยเฉย ต่ำนอกตัวละเป็นหมื่นนะครับ ต่ำนอกตัวละเป็นหมื่นนะครับ ตัวลิเวอร์พูลด้วย อะไร มือดองสัตว์นี่ไง <laughs> บวกสิบเลยจาน แอบบวกสิบเลยจานเจนันไม่รู้หรอกเฮ้ยได้เหรอ <laughs> เกินทนเนี่ยเกินทนเนี่ยผลมือท้องมือท้องเหรอเฮ้ยใช่ไงผมมือท้องมือท้องพี่ไงน้อง พี่บวกแปดก็ติดบวกเก้าก็ติดอ่ะเฮ้ยพลังหมอนวดเหรอใช่เหรอกูไม่ได้ไป <laughs> หมอนวดไม่ได้ไปแอบบวกสิบเลยเหรอเจนันไม่รู้เหรอ <laughs> เฮ้ยบุญกุศลว่ะบุญกุศลลงไอ้เจนันน่ะโอ้ยยังกูแค้นไว้ตาเด้ย เจนันมันคุ้มเฉย ยัดแหม่ม โอ้ ของผมได้แค่บวกแปดให้รีแม็กไกวว่ะอันนี้ได้บวกเก้าเลยว่ะ คือผมตีแค่ครั้งที่สองครับ แค่ครั้งที่สองผมก็ตีบวกเก้าติดแล้วอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ย ผลมือท่องมือท่องซื้อไหน สายแช่งกรีดร้องไอ้เนี่ย <laughs> กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด <laughs> โคตรดีเลยโคตรสุดว่ะ โอ้